แต่ว่าเขามีหล่อใหญ่อภิสิทธิ์ใช่ไหมครับประชาธิปัตย์ก็มีหล่อเล็กอภิรักษ์ อดีตผู้ว่ากทมก็ต้องยอมรับว่าบุคลิกภาพภาพลักษณ์ภายนอกของคุณอภิรักษ์นี่ ดูดีจริงๆครับ เขาก็เล็งกันอยู่ว่าคนนี้อาจจะแบบมีโอกาสจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แถมยังมีหล่ออีกคนหนึ่งคือหล่อโย่งเลยนะครับ และเอากันจริงๆนะอันนี้ผมพูดอย่าหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้นะผมพูดไปต้องโดนด่าได้ดอนแต่ว่าขออนุญาตพูด ถ้าดูหน้าตานะครับทำค่าเฉลี่ยนะครับ ระหว่างหน้าตาค่าเฉลี่ยของสสพรรคประชาธิปัตย์กับสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาค่าเฉลี่ยนะค่าเฉลี่ย ไอ้สสพรรคประชาธิปัตย์นี่หน้าตาดีกว่าเยอะนะ คุณจะสังเกตในกทมไม่รู้คุณสังเกตกันหรือเปล่าแต่ว่าไอ้การเลือกตั้งสสกทมเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์เหมือนเฟ้นมานะ คือคัดคือไม่ได้คัดแค่ชาติตระกูลการศึกษา ผมรู้สึกว่าเขาคัด ในแบบนางแบบมาคือเขาคัดคนแบบ คัดหน้าตาคนมาเลยฮะ เวลามาทำคัดเอาทำไอตัวป้ายโฆษณาหรืออะไรอย่างนี้มัน เพราะอะไรคนมัน เสพความสุนทรีด้วยนะฮะคือมนุษย์เราเนี่ยเราบริโภคคือมนุษย์เราเนี่ยเราบริโภคสิ่งเหล่านี้ด้วยเราไม่ได้บริโภค แบบแต่ที่ผมบอกความจริงความดีอะไรนั้นนะ มันบริโภคความสุนทรีด้วยเช่นกัน แล้วพรรคเนี่ยเวลาพรรคประชาธิปัตย์ ไปตำหนิหรือพยายามไปว่าคุณยิ่งลักษณ์อย่างงู้นอย่างนี้ แต่จริงๆพรรคตัวเองก็ เล่นเทคนิคนี้หรืออาศัยสิ่งเหล่านี้นะฮะ เวลาคุณอภิสิทธิ์อะทำอะไรไม่ค่อยดีแต่เวลาพูดจาอะไรมาแต่หน้าตาเวลาออกมาเขาก็เป็นห่วงบุคลิกนี่ถึงขนาดนี้ถ้าคุณอภิสิทธิ์ไม่ บอกว่าความสวยงามไม่สำคัญนะผมถามนิดนึง ไอ้จริงหรือเปล่าที่มีคนในวงการน่ะแต่งหน้ากันนะเขาเล่าให้ฟังว่าคุณอภิสิทธิ์มีช่างแต่งหน้าประจำตัวเนี่ยช่วย ใครช่วยผมยืนยันหน่อยเรื่องนี้ผมอ่ะเคยคุยกับช่างแต่งหน้านะครับ ช่างแต่งหน้าที่เวลาเราทำทีวีทำอะไรเงี้ย ในไอ้เรื่องช่างแต่งหน้าอภิสิทธิ์เนี่ยคือถ้าเรื่องนี้มันไม่สำคัญผมถามว่าทำไมมันต้องมีตำแหน่งช่างแต่งหน้าให้คุณอภิสิทธิ์เวลาจะออกสมัยเป็นนายกออกทีวีอะไรเงี้ย คุณต้องแต่งหน้า ไม่ใช่แต่งหน้าออกทีวีเท่านั้นนะครับเวลาออกจากทำเนียบรัฐบาลอะไรเงี้ยคุณยังต้องแต่งหน้าผมถามว่าเรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าคุณอภิสิทธิ์หรือใครช่วยยืนยันเรื่องนี้ใครอยู่วงการข้างในช่วยยืนยันเรื่องพวกนี้ให้ผมที มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับคุณอ่านโอ้เนี่ยโอ้มันธรรมดาหรือเปล่าได้ลองคิดดูคือถ้าผู้หญิงแต่งหน้าเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ อภิสิทธิ์แต่งหน้าเป็นเรื่องธรรมดาไหม งั้นเวลาคุณไปตำหนิคุณยิ่งลักษณ์คุณอะไรเรื่องนี้หรือแม้แต่เรื่องน้องเดียอะไรเงี้ยแต่เอาพูดจริงนะ คือมีคนวิจารณ์น้องเดียนะครับว่าการ คลิปที่อภิปรายกันในสภาในวันนั้นเนี่ยก็เรียกว่าเรียกเสียง ฮือฮานะครับในด้านหนึ่งเนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องของชั้นเชิงนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าคุณเดียเนี่ยไม่มีเจตนาที่จะไป มาโชว์ว่าตัวเองสวยกว่าหรืออะไรยังไงแต่ว่าในจังหวะที่วันนั้นเนี่ยมันมีทั้งเสียงกรี๊ด นะครับเสียงกรี๊ดเสียงหวีดร้องโหยหวนอะไรทั้งหลายนี่นะรวมถึงการประท้วงการอภิปรายประเภทแบบประเภทอภิปรายเองประท้วงเองในพรรคอะไรเงี้ยการเล่นแท็กติกทางการเมือง ในสภาวันนั้นเนี่ยมันสุดทนอ่ะดังนั้นมันก็ สังเกตว่าวันนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยแทบจะไม่ส่งคนขึ้นไป ประท้วงแก้นะครับก็จะมีแต่ เนี่ยมีแต่สาวๆอ่ะเด็กแล้วเป็นสสใหม่ด้วยนะแต่ละคนเนี่ยก็เป็นสสสาวๆรุ่นใหม่ก็ขึ้นไปประท้วงกัน นะครับขึ้นไปประท้วงกันจังหวะน้องเดียได้ก็เลยแยบฮะพอดีไปเจออดีตนางงามเข้าไปฮะเป็นสสประชาธิปัตย์พวกก็เลยมีการ เรียกว่าอะไรฮะมีมันเป็นชั้นเชิงของสาวๆนะครับผมคิดว่าสาวๆเขารู้กันดีเรื่องพวกนี้แหละ มันเป็นชั้นเชิงของเขาอะ แต่อย่างไรก็ตามนะวันก่อนผมไป พอดีไปเจอ ไปออกรายการนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปออกรายการที่ช่องไทย PBS นะครับรายการเถียงกันให้รู้เรื่อง เถียงให้รู้เรื่อง นะครับ ก็ได้มีโอกาสไปเจอกับโปรดิวเซอร์แล้วก็เจอกับ ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์นะครับไทย PBS ผมก็บอกเขาว่าเนี่ย จริงๆน่าจะเชิญนะ คุณนาตยากับน้องเดียเนี่ย อดีตนางงามเนี่ยกับสสใส ใสสวยใสเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ย มาเจอกันในทีวีและคุยกันเรื่องการเมือง การเมืองของผู้หญิงนี่แหละการเมืองกับผู้หญิง แล้วก็ให้เป็นเวทีให้เขาถกเถียงกันนะเพราะว่ามันยังตรงเป็นประเด็นกันอยู่นะเรื่องความสวยผมยังเห็นว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรยังไม่เลิกนะครับเรื่องนี้ ถึงขนาดฝ่ายตรงข้ามนี่เอารูปสมัยคุณเดียนี่สมัยก่อนมาเปรียบเทียบกันแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตอย่างงู้นอย่างนี้แต่ว่าเจ้าตัวก็ปฏิเสธนะเขาว่า น้องเดียก็บอกเขาไม่ได้ไปทำศัลยกรรมอะไร นั่นแหละครับก็คือ เนื้อหาสาระที่ผมพอจะ ในฐานะคนไม่เชี่ยวชาญนะครับแต่พยายามจะมองดูว่าเอ๊ะไอความสวยความงามนี่มันไม่สำคัญจริงๆหรือ ตัวมันเองเนี่ยมันไม่สำคัญโดยตัวมันเองเพียวๆนะครับหมายความว่ามันไม่สมบูรณ์ในตัวมันเอง อันนี้แหละเป็นความจริง หมายความว่าความงามเป็นเพียงแค่องค์ประกอบหนึ่ง แต่ว่าถ้าคุณไม่มีความงาม ลำบากเหมือนกันครับมันก็ ชีวิตมันก็จะแห้งแล้งครับ นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีความงามได้ด้วยก็เป็นเรื่องที่ดี นะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของมันก็คือความดีความจริงความงามแต่ว่าความสวยเนี่ยมันไม่จีรังนะครับ มันไม่มีผู้หญิงคนไหนสวยกันจนแบบอายุ แบบสุดๆไปแต่ว่าเขาไม่มีมันก็มีเทคโนโลยีนะไปทำโบท็อกทำอะไรฉีดสเต็มเซลล์อะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า เอาก็ถึงที่สุดอ่ะ คนมันก็อย่างผมเนี่ยอย่างผมตอนนี้โอ้โหอ้วนฉุเลยเงี้ย เมื่อก่อนนี่หุ่นโอ้โหหุ่นหน้าตาดีครับเมื่อก่อนหุ่นดีด้วยครับไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียว นะครับแต่ว่าการเวลามันก็พรากสิ่งเหล่านี้ไปจากเราครับ นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาหน้าผมก็เริ่มมีริ้วรอยนิดหน่อยนะที่ใส่แว่นด้านหนึ่งก็เป็นการปกปิดความ เรียกอะไรร่องรอยแห่งการเวลาและประสบการณ์นะที่มันปะติดอยู่บนใบหน้าผม นะครับดังนั้นมันก็ไม่ยั่งยืนฮะมันก็มีองค์ประกอบในขณะที่ โอเคเราอาจจะไม่สวยไม่หล่อความสวยความหล่อเราลดลงเรื่อยๆมันก็จะต้องมีสิ่งอื่นมาทดแทนให้มันเกิดความลงตัวกันไป นั่นก็คือความดีกับความจริง นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ ให้ได้ทั้งหมดแหละฮะความดีความจริง ความงาม สวยเรื่องใหญ่ครับ กลับมาช่วงท้ายของรายการประชาชน 3.0 ครับช่วงตอบคำถามสักกระเบือยันเรือรบ อันนี้เป็นคำถามจากทาง Facebook นะครับคุณตั้มสุมิตรครับ มีประเทศไหนบ้างที่ต้องยืนตรง เคารพเพลงชาติทุกวันนอกจากประเทศไทย ผมไม่ทราบจริงๆครับ แต่ว่าประเทศหลายผมคิดว่าผมไปมาหลายประเทศพอสมควรนะครับ ไม่เคยไปประเทศไหนแล้วจะต้องไปยืนตรง มีเพลงชาติเปิด ข้างถนนอะไรเงี้ยตลอดกระเลิกแบบบ้านเรานี่ผม ไม่เคยนะครับผมคิดว่าผมไปประมาณ10กว่าประเทศแล้วเนี่ยไม่เคยครับ ไม่มีฮะ ถามว่ายังพอมีอยู่ไหมเอาอย่างนี้ด้วยกัน ท่านผู้ชมนะครับท่านชมรายการนี้อยู่แล้วท่านเคยมีประสบการณ์ไปประเทศไหน และประเทศนั้นเนี่ยเขามีการเปิดเพลงชาติทุกวันและให้ยืนตรงเนี่ย ช่วยส่งไลน์มาฮะบอกผมทีเดี๋ยวผมจะมาตอบในรายการ นะครับ หรือไปค้นคว้าหรือทราบมาว่ามีนะครับช่วยส่งมาที ส่วนตัวเชื่อว่านี่เป็นเอกลักษณ์ไทยครับ เป็นเอกลักษณ์ไทย ไม่ใช่แค่ทุกวันนะครับวันละ2รอบ นะครับวันละ2รอบ และเคารพธงชาตินี่แหละนำไปสู่การที่เด็กจะต้องไปเข้าแถวเคารพธงชาติทุกวันน่ะก่อนแทนที่จะเข้าไปแล้วได้เรียนเลยต้องมายืนตากแดดเคารพธงชาติกันเลย นะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นนะหลายคนก็เถียงไหมมันอะไรนะมันมีการถกเถียงเรื่องนี้เหมือนกันบอกแหมแค่ยืนตรงนิดเดียวไม่ได้หรือไงอะไรอย่างเงี้ย ประเด็นคือถ้าการยืนเคารพธงชาติและนำไปสู่ความรักชาติหรือความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันนะ ถ้ามันทำอย่างนั้นทุกวันแล้วมันเกิดความสิ่งนี้ได้นะ ผมยินดียืนเคารพธงชาติแบบไม่อิดออดครับ แต่ถ้ามันไม่ฟังก์ชันนะมันไม่เกิดผลนั้นนะ ผมถามว่าเรายังทำสิ่งนั้นอยู่ทำไมครับ คือถ้าทำแล้วมันเกิดประโยชน์อย่างที่ว่านั้นจริง ผมยินดีแต่ผมเห็นยืนเคารพธงชาติกันนะเด็กๆก็แบบโอ้โหร้องเพลงกันแบบชักกระต่ายฮะ ยืนก็อิดออดเวลาไปคุณไปดูนะฮะตรงสถานีรถไฟฟ้าฮะเวลาเปิดเพลงชาติอยู่คนที่ยืนนะฟีดเลยอยู่แล้วก็ยืนนะรอจนอยากให้มันเพลงมันจบไวๆอะ ไม่มีใครก็มานั่งนึกถึงชาติถึงอะไรตอนยืนเสียงเพลงชาติมันดังขึ้นคุณจะรู้สึกถึงความเป็นชาติเช่นคุณไปยืนอยู่ในสนามกีฬาในขณะที่กำลังแข่งขันหรือในพิธีการสำคัญฮะคุณจะรู้สึกถึงความเป็นชาติแบบนั้นได้แต่ไม่ใช่ทำมันพร่ำเพรื่อ ทุกวันแบบนั้น มันทำลายความขลังฮะ นี่ฮะเยอะไปและสังคมเราเป็นแบบนี้เยอะช่วงหลังนี้เพลงอะไรไม่รู้เยอะไปหมด มันเยอะไปฮะ ต้องหาความ พอเพียงแล้วล่ะครับ หาความพอเพียงเอามันพอดีพอดีแล้วครับอันนี้มันเยอะไปจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าแก้ไขนะครับ นะฝรั่งมาเห็นแล้วงงไม่ต้องผมไม่ได้ไปแคร์ฝรั่งนะจริงผมไม่ได้แคร์ฝรั่งนะผมรู้แคร์คนไทยผมรู้สึกว่ามันไม่ work มันไม่ work เดี๋ยวนี้ลามนะฮะในร้านกาแฟบางทีเปิดเพลงชาติและไอ้คนในร้านก็ต้องยืนด้วยนะฮะขนาดอยู่ในร้านนะฮะ ผมอยากรู้จริงๆว่าไอ้คนออกกฎอ่ะผมพูดเลยบ้านไร่กาแฟเนี่ย ที่เอกมัยเนี่ย เขาเปิดเพลงชาติในร้านแล้วคนเขาให้คนในร้านเนี่ยยืนขึ้นนะ แต่ใครไม่ยืนนะฮะตาขวางเลยฮะ แล้วในกฎหมายมันไม่เป็นความผิดนะครับ คุณอยู่ในที่ที่มันมีหลังคาอยู่ในที่ร่มอ่ะคุณไม่ต้องยืนก็ได้ผมถามว่าไอ้คนที่ออกกฎเนี่ยให้ยืนตรงในร้านกาแฟเนี่ยนะฮะ เพลงชาติตอน 6 โมงเย็นเนี่ยผมถามว่าเวลาคุณกลับบ้านไปแล้วอ่ะ คุณกลับบ้านหรือตอนคุณอยู่ที่บ้านแล้วครอบครัวคุณอยู่ที่บ้านแล้วเวลามันเปิดทีวีแล้วเพลงชาติมันดังขึ้นผมถามว่าคุณยืนตรงหรือเปล่าครับ นะฮะ ผมว่ามันแปลกในประเทศเนี่ย พิธีกรรมมากเกินฮะเยอะเกิน ลดลงฮะพิธีกรรม คำถามต่อไปครับคุณธีรพงศ์บก.ทำรายการไม่มีโฆษณาเลย เอาตังที่ไหนจ่ายทีมงานและค่าเวลาถามจริงๆไม่ได้เกลียนคุณธีรพงศ์นะครับ ผมเข้าใจว่าหลายคนก็สงสัยนะครับ หนึ่งเลยค่าเวลาเนี่ยสถานีไม่ได้คิดค่าเวลากับผมครับ อันที่สองเนี่ย ทางสถานีเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย ในการดำเนินการครับไม่มากครับแต่ว่าพอที่จะดำเนินการให้สามารถดำเนินการแบบนี้ได้ แล้วก็ save cost นะครับใช้กล้องราคาถูกถ่ายทำง่ายๆอย่างเงี้ยฮะไม่ต้องจัดไฟอะไรมากนี่ถ้าเห็นสตูดิโอก็ช็อกเลยฮะเปิด